อนุบาลกำแพงเพชรเพลิดพราวฟ้าขาวสกาววาวแววแกล้วกล้าแหล่งเรียนรู้เชิดชูวิชาเสริมสร้างปัญญาเมื่อยังเยาว์วัยอนุบาลกำแพงเพชรภาคเพียร
พฤษภพกาสรอีกุญชรอันโปรดปรง โททนเสน่ห์คง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้นทางอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลทิพย์แสงท้าว ชื่อเล่นชื่อน้องซูกัส เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อายุ สิบสอง ปี ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร ภูมิลำเนาอยู่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ หนูเป็นบุตรของนายกมลแสงท้าว และนางสาวสิรินทิพย์พุ่มใย ทั้งสองท่านรับราชการเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ คติประจำใจของหนูคือ กล้าหาญอดทน ซื่อสัตย์มีน้ำใจ ความมุ่งมั่นและตั้งใจของหนูคือ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ตั้งใจเรียน ควบคู่ไปกับการทำกิจกรรม ทำให้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หนูได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมาย ทั้งกิจกรรมภายในโรงเรียน กิจกรรมภายนอกโรงเรียน และกิจกรรมด้านวิชาการ ตัวอย่างเช่น การได้เป็นตัวแทนแข่งขัน ยอดปัญญาอนุบาลภาคเหนือ การประกวดการท่องทำนองเสนาะ การได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนในการร้องเพลง ร้องลำตัด และการระบำชนเผ่า จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนในการประกวดนาฏศิลป์ไทย ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่มหาวิทยาลัยนเรศวร ได้เข้าร่วมกิจกรรมประเพณีต่างๆของจังหวัด ท้ายนี้หากหนูได้รับการคัดเลือกและได้รับรางวัลเพชรแห่งแผ่นดิน หนูจะใช้โอกาสนี้พัฒนาศักยภาพตนเองอย่างต่อเนื่อง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้อื่นในทุกๆด้าน ขอบคุณค่ะ